ของ rare ของหายากมาอีกแล้ว และของแต่งคันนี้ 200,000 กว่าบาทนะครับเพื่อนๆ ใครหาอยู่จัดไปได้เลย Honda CB 1300 Super Bold'or รถปี 2022 กับเลขไมล์เพียงแค่นี้ 2,800 กิโลแท้ๆมือเดียวนะครับเพื่อนๆ มากับสีขาว Pearl Sunbeam White หล่อจัดทั้งซ้ายและขวานี่โลโก้ภาษาญี่ปุ่น Project Big One ไซ1992 นะครับ มีของแต่งอะไรกันบ้างมันเลย มียกเยื้องให้และก็ยกเดิมเรามีให้นะครับ ชิลด้านหน้าดำๆดุๆมีให้ ชิลเดิมเราก็มีให้นะครับนี่กันลมเครื่องนะครับมีมาให้แล้วก็ crash bar ตรงนี้ของ Active นะครับ แล้วก็ครอบใส S Part ครอบเดิมเราก็มีให้นะครับ ดูกาดหม้อน้ำนิดนึง ใหม่ๆ ใสๆคอท่อไทเทม่วงๆเลยมาเดี๋ยวไปดูกันว่าท่อแบรนด์อะไรนะครับ กันลมหน้ามีให้ทั้งซ้ายและขวาครบๆเลยเพื่อนๆนี่ชุดกล่องนะครับหายากจริงๆ ชุดกล่องนี้โคตรแพงกล่องซ้ายขวาบนตรงรุ่นนะครับของ CB 1300นะครับนี่ชุดท่อไวเวิร์นเป็นท่อ full นะครับทั้งซ้ายและขวาเสียงหวานเจี๊ยบเลย เดี๋ยวไปฟังกันตอนหลังนะครับ ดอกยางเต็มเต็มเหลือๆครบๆเพื่อนๆนี่ฝั่งนี้เนียนๆใสๆแห้งๆนะครับโช้คหลังเป็นชูว่าสับแข็งนี่มาฟังกันหน่อย ท่อ full ไวเวิร์น โอ้โห ใครหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพื่อนๆ คันนี้เราเปิดไว้ 469,000 บาทเท่านั้น ใครมีรถสวยๆจำๆแบบนี้ส่งมาได้เลยนะครับ เรารับซื้อไม่อั้น ประเมินราคาสูงสุดเท่าที่เพื่อนๆถูกใจแน่นอน และรับซื้อถึงหน้าบ้านสะดวกสบายสุดๆสวัสดีครับ